สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนูจะมาเล่นขนมมีพิษนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แค่เป็นกัมมี่แบร์
โอเค หลับตา
หนูชี้ก่อน
อ่ะพากับเพหลับตา โอเค
หนูลืมตาได้ยัง
ได้ได้ได้ เพอย่าหยิบอันที่เราชี้นะรู้ป่ะ
หนึ่ง
เพหยิบ
อ่าฮะ
อ่าหลอกหลอก ตายยังยังอ่ะทำได้ปะเนี่ยของตัวเองอ่ะ
จำได้
ไปไปแล้ว
อ่ะ เมียว ไกลมากไกลมาก
นี่มากันแล้วนี่ค่ะ
อืม
ไอ้สัว
โอเค
เหมียวเป็นเหมียว
เมียว เออเนาะหยิบไกลๆ
อืม
เหมียวเหมียว
ไม่กิน เมียว ไม่มีใครโดนเลยอ่ะ
กันไปกันนี่ไป
ขี้เฮ้ย
ต้องถือว่าเยอะ
อย่าหลอก ไม่เอา
อืม
จะหมดแล้วนะ
เออนี้ ดูมโอ้โหกินหมดจานเลย